สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่อง บารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ วันนี้ นำเหรียญ อีกรุ่นหนึ่งที่น่าเก็บครับผม เกจิอาจารย์ ชื่อดังอีกท่านหนึ่งครับ หลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วอยุธยานะครับผม รุ่นนี้ชื่อรุ่นว่าดวงดีนะครับผม ชื่อรุ่นดีมากครับ กล่องออกแบบสวยงามครับผม อ่า ดูนะครับ กล่องออกแบบดีมากครับ เปิดจาก อีกฝั่งนะครับผมนี่ อ่า ถือว่าออกแบบ สวยมากครับ ขนาดกล่องนะครับเนี่ย เป็นอีกเป็นอีกรุ่นที่แค่กล่องก็ดูดีแล้วครับ อ่า เหรียญก็ นี่ครับ คมชัดมากครับ อันนี้เนื้อทองแดงนะครับผม สำหรับคนงบน้อยครับ เล่นเนื้อย่อยๆไป แต่ก็พุทธคุณไม่แพ้กันครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ มีเลข มีโค้ดต่อ อ่า ถือว่าเป็นอีกรุ่นที่น่าเก็บนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ที่ติดตามช่องบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับผม ขอบคุณมากๆครับ ใครสนใจหรือยังไงก็ กดลิงก์ไลน์เข้ามาเป็นเพื่อนได้นะครับ ขอบคุณมากครับผม